ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผม งานนะครับผมงานโป๊ะนะครับ ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ ใช้สีโป๊พลาสติกนะครับ ผมก็ของรถยนต์นั่นแหละนะครับ ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นถาดสำหรับที่จะผสมนะครับผมก็แคะแซะแงะนะครับ ก็ได้การทำการถูนะครับโต๊ะตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการโป๊ะแล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับ วิธีการโป๊ะก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับเป็น อะไรที่โป๊ะได้ดีมากนะครับ ก็เป็นโป๊ะไม้ห่างๆได้สบายเลยนะครับ ก็เป็นสีโป๊ะพลาสติกนะครับ ก็ถ้ามีตัวนี้ตัวเดียวนะครับนี่ครับดูเนื้อนะครับ ถ้ามีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็จะไม่สามารถ แข็งได้นะครับ ไม่มีอะไร มาทำให้แข็งได้นะครับ นี่ครับ ก็ตัวที่ทำให้แข็งนะครับ ตัวโอ้ย นี่นะครับ ก็ตัวที่ทำให้แข็งได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเขาขายคู่กันนะครับ ก็ถ้าขายแยกกันนะหาซื้อลำบากแน่นะครับผมก็อันนี้ก็ขายคู่กันนะครับ ก็ เราก็ไม่ต้องไปแยกหานะครับนี่ครับ วิธีการใช้นะครับ ก็แค่หน่อยเดียวนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งแห้งไวโอ้ยนะครับผมนี่แค่ติดเดียวนะครับ แค่ติดเดียวนะครับ วิธีการผสมไม่ยากนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหม นี่ครับขยี้นะครับขยี้นะครับ ขยี้ขยี้ขยำขยำขยำขยี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับผมนี่นะครับ นี่ขยี้ขยำแบบนี้เลยนะครับ เป็นไรร้องอีกเหรอ
มันดื้อมันเล่นน้ำ เขาไม่ให้มันเล่นไง มันก็จะเล่นมันก็จะวิ่ง
นี่นะครับก็เรานะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็จะทำการโป๊ะรอยใหญ่ๆแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่โป้รอยใหญ่เลยนะครับโป้ไปก่อนหนึ่งรอบนะครับก็เดี๋ยวถ้า ยังไงนะครับก็ ค่อยมาเก็บโป้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าโป้ไม่สนิทนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ลงไปไกล นี่นะครับเวลาโป้นะครับก็ต้องอัดเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่อัดนะครับไม่ใช่ลากเฉยๆนะครับ โป้นะครับต้องไวด้วยนะครับต้องไวด้วย จะมัวมาคุยกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะแห้งนะครับแห้งแล้วก็งานเข้างานเงิบนะครับ ก็จะเกิดเรื่องใหญ่เลยนะครับโป้ให้หมดนะครับ โป้ให้หมดนี่โป้รูให้หมดนะครับไม่ใช่โป้ ที่โป้ให้หมดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ครับจะเห็นว่าสีโป้พลาสติกอันนี้นะครับก็ เหนียวนะครับเหนียวเลยนะครับ แล้วก็แห้งไวด้วยนะครับแห้งไวนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับก็เป็นอย่างที่แค่แงบอกว่า โป้ได้เหนียวแน่นดีมากนะครับเหนียวแน่นเลยนะครับ ใช้คำว่าเหนียวแน่นเลยนะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
นี่ครับเห็นไหม
I'm getting stronger,
เห็นอยู่นะ
step by step.
ก็อันนี้นะครับพี่นุ้ยนะครับไปไหน
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
ไม่รู้นะครับ นะ
I've been flying from town to town,
กินข้าวนะครับ
from London to Taiwan.
ไม่เป็นไรนะครับก็ อันนี้งาน
I've been all around the globe trying to protect your soul.
ง่ายๆนะครับ แค่แงก็ จัดเองเลยก็ได้นะครับ
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
นี่นะครับเป็น อะไรที่แห้งไวมาก
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
เป็นอะไรล่ะเป็นที่โป้ไงที่โป้นะครับที่โป้พลาสติกนะ
Yeah.
นี่นะครับโป้เลย อัดเลยนะครับอัดเลย นะครับอัดเลย
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear,
นี่นะครับ เริ่มแข็งแล้วนะครับเริ่มแข็งแล้วนะ ครับ
and don't show any fear. I've been flying from town to town,
นะครับเริ่มแข็งแล้วนะครับเริ่มอัดไม่ลงแล้วนะครับ
from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ก็นี่นะครับ ผสมนะครับรอบสองแล้วนะครับ ก็ขยำได้ที่แล้วก็โป้เลยนะครับอันนี้คือโป้ทับเลยนะครับ โป้รอบสองเลยนะครับ นี่นะครับตรงไหนนะครับที่เป็นรอยอยู่นะครับ ให้ทับไปเลยนะครับ ให้ทับไปเลยนะครับ นี่นะครับยังเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมนะครับ ทับเลยนะครับ เป็นหลุมนะครับเนี่ย นี่นะครับ โป้ให้เลยงานนะครับโป้ให้นูนขึ้นมานะครับเวลาขัดนะครับก็จะไม่เกิดหลุมนะครับ เวลาขัดนะครับงานก็จะผ่านง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับแล้วก็ไล่ดูให้ทั่วนะครับไล่ดูให้ทั่วว่ามิดหรือเปล่า นะครับแบบนี้นะครับ หัวตะปูนะครับดูด้วย ดูหัวตะปูด้วยนะครับว่ามิดไหมนะครับ นี่นะครับเหลือแล้วนะครับที่แคะแงะนะครับโป๊ะนะครับเหลือแล้ว เหลือก็ไม่ยากนะครับ เหลือก็ไล่ดูงานนะครับไล่ดูงานนะครับแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ ไล่ดูงานนะครับ นี่นะครับงานแบบนี้นะครับก็เป็นงานที่ เรียบร้อยนะครับอยากจะให้ได้โต๊ะลื่นๆเลื่อมๆนะครับ ก็ต้องจัดลักษณะแบบนี้อันนี้คือสีโป๊พลาสติกนะครับ ตอนนี้นะครับลักษณะงานที่โป๊เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โป๊เข้าไปให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นรูเป็นอะไรนะครับ เป็นรูเป็นหลุมเป็นลึกนะครับ ผมก็ทำการโป๊นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นเทคนิคดีๆ จากแคะแซะแงะก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเราใช้ขี้เลื่อยมาโป๊นะครับ ก็บางทีนะครับ บางที่นะครับพอแห้งแล้วก็ยังยุบนะครับ เป็นร่องเป็นรอยนะครับ อันนี้แคะแซะแงะก็เอามาฝากกับ FC หรือท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ ว่า ตัวนี้นะครับ ตัวที่โป๊พลาสติกตัวนี้นะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไร สีโป๊บางนะครับ ผมสีโป๊บางพลาสติกนะครับ ผมก็ตัวนี้นะครับ เป็นอะไรที่อยู่เลยนะครับ ก็นะอันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาขัดให้ดูกันแล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับ มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ